ผมมาเยี่ยมทหารผ่านศึก บัวผัน คงสิม บ้านนาสามัคคีครับ นี่คือบ้านแก บ้านพ่อใหญ่เขาล่ะ บ้านป๋าบัวผัน นี่เด้ ลาวมาแล้ว มื้ออื่นสิบอกลาวไปรับผ้าห่ม พ่อใหญ่ป๋าบัวผัน คงสิม ลาวเอาหยังน้อมาให้บาดนี้ โอ้ ลาวเอามาอ้าง เห็นบ่ เบิ่งแม่นหน้าคือกันบ่ เบิ่งดู นี่ ปลอมบ่ ปลอมบ่ โอ้ย ของแท้ตัวนี้
ปลอมก็ปลอมติล่ะ
ของแท้ตัวนี้ <laughs> ครับ หยอกล้อลาว ป๋าบัวผัน คงสิม มื้ออื่นให้ไปรับผ้าห่มนำนายกเด้อพ่อเด้อ อยู่พุ้นละ อยู่ลำนาลายครับ ผมก็มาหามายาม
ลูกถ่ายไว้ให้
ครับ ครับ
ถ่ายไว้ให้เบิ่งว่าซั่นเอ้าว่ะ
นี่ล่ะ ลาวก็อยู่ตามอัตภาพของลาวตาดีตน
จังซี่ล่ะ
อยู่จังซี่ล่ะ ลาวว่า อยู่จังซี่ล่ะ แต่ว่ารวยเด้อ รวยกว่าผมพุ้นเด้นี่ แนมเบิ่งทรงพุ้น เป็นหยังจังว่ารวย บางทีลาวสั่งดินมาลงบ้านลาว กองเจ้งเพ่ง ภาษาอีสานเอิ้นกองเจ้งเพ่ง ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไร <laughs> ภาษาอีสานบอกกองเจ้งเพ่งเนี่ย นี่ เขาก็เอาดินมาลงแล้ววะ สิมาถมหน้าบ้านลาว นี่บัวผัน โอ้ย เนาะพ่อเนาะ อยู่ตามภาษาบ้านเฮาเนี่ย เห็นบ้านลาวจังซี่ แต่ตัวจริงลาวรวยครับ นี่แหละ อีกหลังหนึ่งครับ อ้าว ไก่น้อย ไก่น้อย ดาวลูกไก่ อ้าว เลี้ยงลูกไป อ้าว มื้ออื่นพ้อกันเนาะพ่อเนาะ 9 โมงเด้อ 9 โมงฮอดรับบ้านลำนาลาย สท.ม่วน ย่างไปหา สท.ม่วนครับ โอเค ผมมาแจ้งข่าวนี่ล่ะ ไปกับ สท.ม่วน สท.ม่วน ส่วนมากเพิ่นสิไปกับพ่อใหญ่บุญมี ครับ มื้ออื่นเจอกันเด้อพ่อเด้อ ครับ ไปหาเพิ่น พี่น้องกันตัว อ่ะ เอา เบิ่งโซ่รูปอีกเทื่อหนึ่งแหน่ โซ่รูปทหารผ่านศึกแหน่ อยากฮู้ว่าโตจริงบ่นี่นะ
จักแล้วจักจริงบ่
บ่แม่นปลอมบ่ <laughs> หยอกหยอก นี่แหละครับ นักรบในอดีต ตอนนี้ก็คือตามที่เห็นนี่แหละครับ ผู้อาวุโสประจำหมู่บ้าน บ้านนาสามัคคี ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ครับ โดนเติบอยู่ตั้งแต่ 2511 521 โอเคครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทหารผ่านศึก สวัสดีครับพ่อ